สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่ทนหลังรู้เห็นสัมพันธ์ นัท มีเรีย ยอมเล่าแล้ว หลังแอฟ ทักษอร เปิดตัวคบนนกุลได้ไม่นาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอากรี๊ดหนักมาก เมื่อทางด้านนนกุลประกาศดูใจ แอฟ ทักษอร เป็นคู่รักต่างวัย คู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าหากเปลี่ยนสถานะแฟนเมื่อไหร่ จะเลื่อนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ในเวลาต่อมาทางด้านแอฟ ทักษอรได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับกำลังคุยนนกุล และตอนนี้ตนก็แฮปปี้มาก หลังได้ร่วมงานกัน จึงเกิดความรู้สึกดีๆให้แก่กัน ซึ่งตอนนี้ได้คุยกันมาหนึ่งปีกว่าๆแล้ว และทางด้านแอฟ ทักษอร นนกุล เปิดตัวไปกินข้าวกับแก๊งเพื่อนรุ่นใหญ่ อย่างนัท มีเรีย เชอรี่เข็มอัปสร แอนทองประสม ล่าสุดทางด้านนัท มีเรียได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาน่ารักกันมาก เขาน่ารักกันทั้งคู่ มีความเป็นธรรมชาติ โดยเขาก็จะแต่งตัวมาเหมือนนัดกันมา แต่จริงๆแล้วคือบังเอิญตรงกันเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเราชอบที่นนกุลมีความชัดเจน ให้เกียรติแอฟ ส่วนแอฟเองก็วางตัวดีมากๆ เราก็ไม่ห่วงแล้ว มีความสุขไปกับเขาด้วย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ